ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันกับ กิจกรรมวิ่งหนีตายนะฮะอีกรอบหนึ่งก็ รอบนี้ เจมแจกเป็นบัตรทรู150นะครับประมาณ 10-20 รางวัลสำหรับผู้ที่อยู่รอดของกิจกรรมนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก๊งผมเนี่ยจะรอดกันไหมหรือว่าจะเหลือกันสักกี่คนนะครับผมเดี๋ยวเจมจะเปิดมอนละ โอเค เจมเปิดมอนมาที่ทางซ้ายนะครับตอนนี้เราก็จะต้องวิ่งมาทางขวาเดี๋ยวดูก่อนว่า เราจะทำยังไงกัน บาวนี่เข้ามาหลบทางซ้ายยัง ได้ทางขวายัง อยู่ไหมอยู่ไหม
User joined your channel.
ไอ้วา
ว่า
ไอ้วาได้ยินไหม
ได้ยินกำลังลงกิจกรรมอยู่
ไอ้วามึงมี เฟซพี่หนุ่ยปะ
มีทำไมอะ
ไอ้เหี้ยวา
อะไร
มึงมีเฟซพี่หนุ่ยไหม
มีทำไม
เออมึงพิมพ์ไปบอกพิมพ์ไปถามเขาดิ เหมือนกาลีน่าเขาจะโดนแฮกไปแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
มันส่งลิงก์มาให้กูเนี่ย
ส่งอะไรมาให้
ส่งลิงก์เนี่ย ทั้งที่เขา on มือถือแต่มันเหมือนมีบอทส่งลิงก์มาให้กูอะ
ส่งเกมมาให้เหรอหรือไง
ส่งลิงก์อะลิงก์ให้กูเข้าไปกดรับรางวัลอะ น่าจะโดนแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
เออลองไปถามเขาในเฟซอะ
เออเดี๋ยวบอกให้เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมอยู่อ่ะกิจกรรม Raganrok วิ่งหนีมอนอยู่อ่ะสักพักหนึ่งอ่ะ
ตลกเยี่ยมจะวิ่งหนีแล้วเหี้ยอะไรวิ่งหนีก็ไม่ได้เหี้ยอะไรหรอก
ได้บัตรทรูไง150
ได้เท่าไหร่
150
โอ้โหเหี้ยวิ่งได้เป็นจะตายได้50
150
ไอ้สัส
มึงไปอยู่พัดลมมึงอยู่ขั้วโลกไหนเนี่ยกูกำลังกิจกรรมอยู่ชิบหาย
กูอยู่ดาวอังคารมันร้อนมาก
ไอ้สัตว์เอ้ยมีออกลอด
เข้าใจกูไหม
เฉีย วิ่งตับแลบกู
User disconnected from your channel.
<laughs> จะรอดไหมเนี่ยกู จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะ ครับ ตอนนี้ก็จะมีตัว monster เป็น แมวน้ำฟอร์ซีกับออกลอดนะครับ <laughs> ไอ้หม่ำจกมกบอก add มาหากู ไม่ต้อง add มาทำไมนี่ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนเลยตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ยังสู้อยู่ครับยังสู้ โดนออกลอดวิ่งมาตบไส้แตกเลยครับ ทีมเรารอดสักคนไหม <laughs> หมดมะหมดละหมดยัง
ผมยังอยู่ผมยังอยู่
จริงเหรอวะ
นี่ผมเหลือสองคน
คงแจกรางวัลแล้วแหละ
จริงเหรอ
อย่าออกมานะตอนนี้มัน ฝั่งเนี้ยเหลือคนเดียว
โอ้ยแมวน้ำมา
ทางซ้ายเหลือคนเดียวอ่ะ
แมวน้ำเหลือมาอยู่ด้านขวาข้างขวาเหลือเป็น10เลยนะ
อ๋อซ้ายเหลือคนเดียวไม่เหลือมอนละ
โอ้ออกมาออกมาแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบอกว่า ก็นึกว่ามันจะรอดอะ ชิบหายตายหมด ผมก็งงเลยตอนแรก
เฮ้ยตายครับที่ผมเหลือที่เหลืออยู่คนนึง
ใคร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 เหลืออยู่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอ้ยโอ้โหตอนยังมาไม่เลิกเลยอ่ะ
มันน่าจะหมดแล้วเบ้าวะ
ยังอยู่ยังอยู่เอ้ยเดินแล้วเดินแล้วเตียวเดินแล้ว แตกนอกอุ่นในแตกนอกอุ่นใน
เอ้ย
เหลือตัวเดียวอ่ะ
เจียมข้ามมอนแล้วแสดงว่าแจกรอด
เฮ้ยแจกแล้วแจกแล้ว เตียวเหลือครับคนหนึ่งแตกนอกอุ่นในเลยอะ
แจ๋วว่ะ <laughs> ทางผมนี่น่าจะเละ
เมื่อกี้ไม่น่าแจกนะเหลือต้อง นี่ข้ามอนนะครับ
ใช่ใช่ผมก็เสียดายเนี่ยไม่น่าตายเลย
มีคนมาแอดเพื่อนไงเดินไม่ได้
User left your channel.
เศร้าเบย <laughs> ตอนแรกครับผมก็คิดว่าเขาคนนี้นี่น่าจะรอดแล้ว ครับนี่คือกิจกรรมที่เหี้ยที่สุด ฆ่ากันเองนี่ฮะ